ปู่ก่อน นะครับแล้วก็เดี๋ยวประชุมกับคณะกรรมการวัด แล้วก็ไปประชุมกับญาติเดี๋ยวพี่ออกมาแล้วก็ เดี๋ยวพี่จะขอให้พุทธพลเข้าไปกราบท่าน
ครับ
นะขออนุญาตได้เดี๋ยวพี่จัดการให้
ได้ครับ
ขอรอนิดเดียว
ได้ครับ
ขอให้พี่เข้าไปก่อนนะ ได้ข่าวแน่นอนครับและวันนี้ จะเป็นนิมิตหมายที่ดีหลายอย่างโดยเฉพาะกับพระพุทธศาสนา นะครับ แล้วพี่จะบอก เคล็ดลับวัดต่างๆที่ หมอปลาหรือบุคคลต่างๆเนี่ย เข้าไปดำเนินการนะ ให้แจ้งความดำเนินคดีอะไรเดี๋ยวพี่บอกหมดเลย พี่ขอนิดเดียว
เดี๋ยว
นิดเดียว
พี่เปียกเบื้องต้นเราจะมาคุยเคลียร์ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับหลวงปู่นะฮะแล้วก็เรื่องคดีว่าจะทำหรือไม่แล้วก็เรื่องของ เรื่องของพระพุทธศาสนาวิธีการที่เขาทำเนี่ย มันถูกต้องหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวผมจะทำให้หมดเพราะว่า ผมไม่ได้บอกช่องไหนเลยกลับมาบอกที่นี่ทีเดียวมาเต็มแล้ว
แสดงว่าในการประชุมวันนี้เนี่ยค่ะ
เชิญ
จะมีการจัดการแก้ไขปัญหาของในวัดด้วยไหมคะ
อ๋อไม่เกี่ยวครับคืออย่างนี้
พี่เปียกมาทำอะไรบ้าง
เราโฟกัสมาที่หลวงปู่อย่างเดียวหนึ่ง เราจะมาดูที่ว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นอย่างไรเพราะผมก็ไม่เคยสัมผัสหลวงปู่ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่า เพื่อนผมที่ผู้พิพากษาเนี่ยเคยบอกเอาไว้เมื่อปีที่แล้วบอกว่าถ้าผมไปยโสธรเนี่ย ให้มากราบไหว้หลวงปู่สักครั้งหนึ่งผมก็ชื่อหลวงปู่แสงไอเราก็ไม่ได้สนใจหรอกนะฮะ แต่พอมีเรื่องขึ้นมาเนี่ย เราเห็นเนี่ยเราน้ำตาร่วงเลยนะ คือเรารู้สึก สงสารท่านนะฮะผมก็เลย พยายามติดต่อกับศิษยานุศิษย์นะแล้วก็เขาก็เลย ติดต่อผมมานะผมก็เลย จะมาหาหลวงปู่ว่า ช่วยนัดกรรมการวัดให้หน่อยช่วยนัดญาติให้หน่อยเราเนี่ยจะช่วยเหลือหลวงปู่เนี่ยได้อย่างไรบ้างเราจะเคลียร์ทุกปัญหาแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ผมไม่คิดว่าวิธีการ ที่หมอปลาทำหรือใครทำเนี่ยนะฮะที่บุกเข้าไปในวัดต่างๆนี่นะครับ มันควรจะมีการแก้ไขนะครับและผมจะบอกวิธีให้ผมจะบอกข้อกฎหมายให้ว่าวัดต่างๆเนี่ยจะทำการอย่างไรดำเนินการอย่างไรกับบุคคลเหล่านี้นะฮะ
ในเบื้องต้นนะคะจากคลิปแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆค่ะพี่มองว่ามีข้อตรงไหนที่มันผิดกฎหมายชัดๆ
มันผิดอยู่แล้วล่ะครับ
อย่างเช่นเรื่องข้อหา
เดี๋ยวบอกทีเดียวได้ไหม
อ๋อโอเค
เดี๋ยวแถลงทีเดียวเลยแป๊บเดียวเลยนะเพราะว่าไอ้นี่เป็นหมัดเด็ดซึ่งพอน้องๆผู้น้องๆสื่อมวลชนออกไปนี่นะครับ มันจะเป็นประโยชน์กับ พระพุทธศาสนาเพราะว่าผมอยากจะบอกว่าตัวผมเองนี่นะ <coughs> หนึ่งเป็นไวยาวัจกร วัดถ้ำ วัดนาควัชรโสพลซึ่งเป็นวัดหลวงอยู่ที่กำแพงเพชร เป็นประธานกรรมการวัดถ้ำพระโพธิสัตว์เป็นที่ปรึกษากฎหมายวัดเทพลีลาที่กรุงเทพวัดหลวง แล้วก็เป็นที่ปรึกษากฎหมาย ของพระราชโสพลนะครับวัด บวรนิเวศซึ่งเป็นธรรมยุทธ์โดยตรง
ค่ะ
นะครับ ผมอยู่ฝั่งนี้โดยตรงเลยเท่าแต่ว่า ไม่ได้เปิดตัวแต่เมื่อวันนี้เนี่ยพอเรามาเรื่องหลวงปู่เนี่ยมันก็เลย จังหวะ เวลาโอกาสพอดีเป๊ะเลยนะฮะแล้วผมจะเอาความรู้ของผมที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยมาบอกน้องๆว่าจะต้องทำยังไงขอเวลาแป๊บเดียว
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับน้องได้ข่าวทุกคนเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ